ค่ะ
ทำไม
ค่ะ
มีพูดถึงการเปิด exhibition วันนี้หน่อยค่ะ
ค่ะ
ครับก็วันนี้นะครับก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้นะครับก็ คือที่ Beyond House เนี่ยจุดแข็งของเราก็คือเรามีสต็อกพร้อมส่งมอบเยอะที่สุดในเมืองไทย แต่ว่าทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น วันนี้เราก็เลยเลือก Central Embassy
อือฮึ
เป็นศูนย์กลางแล้วก็เลือก Select Rare Item มาโชว์ในงานนี้ครับ
ค่ะ
ใช่ครับหลายคันก็เป็นรถที่มีน้อยในเมืองไทยหาได้ยากมากไม่เจอวิ่งตามท้องถนนทุกวันแน่นอน
อืมๆ อืม
ครับก็เรียนเชิญครับมาที่นี่
เดี๋ยวว่าจะมีมาเติมด้วยใช่ไหมคะ
วันอาทิตย์นี้ก็จะมีมาเติมอีก 2 คันเป็น Alphard ใหม่แล้วก็เป็น Cayenne Facelift ครับ Cayenne Facelift ใหม่เนี่ยก็น่าจะ
อืม
ที่แรกในเมืองไทยแน่นอนแหละ
อืมจะได้ชมถึงเมื่อไหร่คะที่นี่อะ
นะครับ วันที่ 10 ถึงวันที่ 19 ครับ
อื
ใช่ครับวันที่
ม
10 ถึงวันที่ 19 นี้ก็ 10 วัน
อืมพี่เมย์วันนี้ก็มา
อันนี้กำลังใจมา support ทุกครั้งเลยใช่
support
ก็เป็นกำลังใจให้เขามาทุกงาน
ไหมคะพี่เมย์ อืม
อืม
ก็วันนี้อยู่แบบก็ใกล้ๆก็เลยแวะมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่อันนี้เป็นครั้งแรกเนาะเขินไหมคะคุณ
เขิน
พี่เมย์
ปกติแบบว่าไม่ค่อยได้สัมภาษณ์ไม่ใช่ไม่ค่อย
ไม่เคย
ค่ะ
ไม่เคยใช่ไม่เคยเจอเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
ไม่เจอเลย
ก็สัมภาษณ์ได้ไม่ใช่สัมภาษณ์ไม่ได้แต่ว่าเขินนิดหน่อย
ระบบนัดแนะมีไหมคะ
ต้องมี
ใช่มีการ train กัน
อ
ต้องเทรน
ล่วงหน้า
า
ไหมคะพี่เมย์
ไหมคะพี่เมย์ ปกติจะไม่จิกแต่วันเนี้ยจิกอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอยู่ไหนแล้ว
อ่า
แสดงว่าตื่นเต้น
อืม
นิดหน่อย
ค่ะ
แล้วยิ่งต้องมาพูดเรื่องความรักด้วยเนี่ยจะเป็นความกดดันต้องมากขึ้นไหมคะพี่มิก
ก็จริงๆก็ไม่ได้กดดันอะไรแล้วนะครับไม่กดดันเลยคนชอบถามครับว่าตื่นเต้นไหมจะแต่งงานแล้วอะไรเงี้ยบอกเฉยๆอะไม่ตื่นเต้นแต่ว่าก็รู้สึกแบบเออใกล้เข้ามาแล้วเนาะใกล้เข้ามาแล้วเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อือฮึ อืม อืมหรือว่าเพราะมันยุ่งจนแบบไม่มีเวลาจะตื่นเต้นด้วยเหมือนกัน
อืมแต่ก็เตรียม ใช่ยุ่งแล้วก็แต่ทุกอย่างเราก็ well plan เนาะเราก็คือแบบคุยกันเรื่องนี้ทุกวัน
อืม
เรื่องนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
พี่เมย์เองคะตื่นเต้นไหมคะ
เมย์ไม่ได้ตื่นเต้นแต่เมย์เริ่มมีความกังวลเล็กๆเช่นแบบว่าเอ้ยรายชื่อเราขาดใครหรือ
จริงๆแล้ว
อ่า
เปล่าแล้วก็
อืม
เดี๋ยวเราต้องจัดที่นั่งให้ผู้ใหญ่จะพอไหม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ลืมอะไรหรือเปล่าจะกังวลนิดๆเริ่มมีนิดๆ
อืม อืม
จริงๆไปได้เยอะยังคะ
จริงๆทุกอย่างอะที่คุยไว้ wedding planner จะบอกอุ้ยเราเตรียมมาพร้อมหน้า
ค่ะ
อืม
190%แล้วพี่เมย์บอกเขาไปเลย
อ่า
อืม
แต่เมย์ก็ยังไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น
<laughs>
การ์ดเพิ่งมาเมื่อเช้าอะไรอย่าง
เออ
อืม
เงี้ยยังไม่ได้พิมพ์เลยแล้ววันนี้ก็ติดมาเล่นๆกะจะมาให้เพื่อนดูแล้วว่าเอิญเจอแล้วทุกคนก็บอกว่าเอามาเลยเอามาเลยอยากได้คนแรกๆเมื่อกี้ก็เลยแอบแจกไปแบบ
อืม
3-4 คนแล้ว
อย่างการ์ดเก๋มากอันนี้คือเป็นความคิดของพี่เมย์เองทำไมถึง
อืม
คือ
ออกมาเป็นในรูปแบบนี้คะ
เมย์อะเป็นคนที่แบบ สนุกกับการทำอะไรแบบนี้
อืม
อืม
เราก็เห็นว่าตัวเองอะชอบเป็นข่าวเกี่ยวกับ
อะฮะ
ความรักมานานมาก
อืม <laughs>
ค่ะ
ทุกหัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
อืม
เราก็จะจำได้ว่าเขาอะชอบพาดหัวเราอะไรแบบไหน
อืม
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 ก็วันนี้ก็เลยล้อตัวเองไปแล้วก็
อืม
ทำออกมาแบบคิดว่าทุกคนน่าจะชอบจริงๆอันนี้ไม่ใช่การ์ดเป็นกิมมิคให้เพื่อนๆการ์ดจะเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้
อืม
อืม
เป็นกิมมิคให้เพื่อนไปทำคอนเทนต์กันถ้าเกิด
ช่วยถือ
ใครได้ไปก็แฮชแท็กก็ว่าจะไม่รัก
อะฮะ
อา รูปต่างๆนี่ใครเป็นคนเลือกครับพี่เมย์
รูปเมย์ก็เป็นคนเลือกแล้วจะบอกว่าข้อความทั้งหมดในเนี้ยเมย์เขียนเองหมด
มี
อืม
เลย มี crossword มีแบบ ก็มีคนช่วยออกแบบอะนะคะ
อืม
แต่ว่าคอนเทนต์ทั้งหมดที่เขียนเนี่ย ของเมย์เอง
ทุกภาพทุกข้อความมาจากใจล้วนๆ
มาจากใจล้วนๆ ถ้ารู้เบื้องหลังแล้วมันจะแบบขำมาก เพราะเราก็แบบ ทางทีมเขาก็จะแบบแบบนี้ดีไหมแบบนี้ดีไหมแล้วเขาก็อ้าวพี่เมย์ช่วยเขียนมาให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเราก็
อะฮะ อืม
ไปนั่งทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามดูแบบทั้งไทยรัฐและเดลินิวที่เราเคยโดนมาว่าเอ้ยเขาเขียนยังไงนะเรา
<laughs>
อะฮะ
เอามารวมๆกันเพราะว่าธีมเราก็จะแบบคุณเมย์เขาชอบสีเขียวไปชอบสีชมพูมันก็โอเคพอดีแล้วก็รวมเป็นชมพูเขียว
อืม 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 อืม
ออกมาประมาณ
พี่เบคเห็น พี่เบคเห็นความ detail ใส่ใจในทุกรายละเอียดแล้วเป็นไงบ้างคะ
ก็ดี <chuckles> ดีครับดีครับก็จริงๆการ์ดผมอาจจะไม่ได้แบบลง detail มากแต่ก็ชอบ ทุกคำพูดอะเพราะว่าก็คือเมย์เลือกรูปเองทุกรูปแล้วก็เขียนเองทุกคอลัมน์ เป็นเหมือนว่าเป็นนักหนังสือพิมพ์นะแล้วก็เขียนทุกคอลัมน์ด้วย
อะฮะ อืม
ใช่น่ารักมาก
และหลายๆคู่ก็ หลายๆคู่ก็อาจจะมีแบบมีปัญหากันนิดนึงแบบว่านู้นอย่างนี้ไงแล้วเออไม่ตรงกันมีไหมคู่เรามีไหม
หมายว่าแต่งงานเนี่ยเหรอ
ไม่มีเลย ไม่มีเลยเพราะบิ๊กไม่แย่งไม่ทำอะไรสักอย่าง
เหรอไม่แย่งเลย
เรียกว่าตั้งใจเดียวเลย
ไม่แย่งเลยก็แบบโอเคเอาอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็จะช่วยมาเช็คในเรื่องของแบบ
อืม
ว่ารอบคอบความรอบคอบแบบว่าสมมติว่าจ่ายตังค์เมื่อไหร่อะไรยังไงแล้วมันแพงไปไหมหรืออะไรเงี้ยก็จะช่วยกันดูอะไรเงี้ย
อืม อืม แสดงว่าเราเป็นคนทำเขาเป็นคนจ่าย
ไม่ใช่ <laughs> จริงๆงานเย็นเขาจ่ายงานเช้าเราจ่าย
อืม
อ๋อตกลงกันลงตัวเลย
แต่ว่าก็โอเคของเมย์เช้าเมย์ก็ไม่หนอนนะเมย์บอกก่อนว่าเมย์ก็เต็มที่
เอ อ อืมมันจะขิงกันไหมคะแบบเนี้ยว่าเอองานใครงานช่วงไหนมันจะใหญ่กว่ากัน
ตอนนี้
ไม่น่านะ
ไม่แต่งาน
ตอนนี้ไม่ขิงกันแล้วตอนนี้นั่งกุมขมับกันนี่เธอเราตังพอกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ มันเกินบัตรที่เราตั้งไปไหม
<laughs>
ก็ไม่หรอก
อืม
จริงๆเราก็สิ่งที่เราทุ่มที่สุดจะเป็นเรื่องของอาหาร
อ๋อ
กับ วงดนตรี
อืม
ซึ่งเราอยากให้เพื่อนที่เรามา happy มาก
ให้แขกได้อิ่มได้สนุก
อืม
ๆแล้วเราก็แบบสองคนก็เป็นคนเพื่อนเยอะ
อืม
อืม
ฉะนั้นก็จะไปทุ่มกับเรื่องของการแบบ security ด้วยอยากให้ทุกคนแบบปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่าจะมีคนมั่วมาเข้างานอะไรเพราะเราจะแบบ
ค่ะ
ดูแน่นหนาคือต้องมีสแกน QR code มี
อืม
สายรัดข้อมือเหมือนเข้าคอนเสิร์ตเลยค่ะจะไม่มีคนมิจฉาชีพเข้ามาในงานเราแน่นอน
เท่าที่ลินนี่คือหลายพันแล้วหรือยังคะ
อืม
โอ้ยไม่พันเดียว
อื
โอ้โหก็
ม ก็เยอะนะก็ไม่น้อยนะ
ไม่เล็กนะคะ <chuckles>
เออ
แต่งานเช้าก็จะแค่ครอบครัวแบบเล็กมากๆแบบ
อะฮะ
อืม
แค่100 คนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ฉลอง
ตอนเย็นก็คือเป็นแกรนด์ไฮแอทเอราวัณ
บอกได้ยัง อา
อืม
ย้อนกลับไปวันที่บิ๊กทำเซอร์ไพรส์อันนั้นขอแต่งงานคือเป็นความ
มัน
ค่ะ
ตั้งใจให้เขาชดเชยกับที่แบบว่าทีแรกเราแค่แบบคุยพูดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ไม่หรอกครับคือพอดีผมว่ามันแบบ ระยะเวลาอะไรมันได้พอดีก็คือถ้าเล่าให้ฟังเลยแล้วกันเนาะ
อืม อืม
อะฮะ
ก็คือวันนั้นน่ะมันเป็นวันครบรอบคบกัน4 ปีใช่ไหมครับ
อืม
แล้วก็วันนั้นน่ะความ อะไรอะความโชคดีคือวันนั้นไปถ่ายแฟชั่นปกนิตยสารอันหนึ่งแล้ววันนั้นก็คือมันทำให้เราอะหลอกให้เขาใส่ชุดสีขาวได้
อืม
แล้วเขาก็แต่งหน้ามาเลยทำผมมาเลยแล้วก็โดนหลอกง่ายเพราะไปทำงานมาก่อน
อืม อืม
แล้ววันนั้นด้วยความที่เป็นวันครบรอบมันก็
มา
เหมือนหลอกง่ายว่าจะไปไหนคือมันต้องมีไปกินข้าวแน่ๆสักที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เลยทุกอย่างมันก็เลยเนียนผมก็เลยเลือกวันนั้นเลย
เออ
ใช่
เตรียมไว้นานไหมคะเตรียมแผนไว้นานไหมคะ
โอ้โฮก็มี 2
นัดแนะเพื่อนๆใด
ไม่ต่ำกว่า2เดือนแต่ผมจำไม่ได้ไม่ต่ำกว่า 2เดือนนะ
เหรอ อืม
ไม่ต่ำกว่า2เดือนใช่แต่
ความกลัวว่าเขาจะจับได้ด้วยไหมคะพี่
กลัวแหละแต่ก็ผมคิดว่าจับไม่ได้นะเพราะถามหลายทีนี่รู้เปล่าเนี่ยรู้เปล่าเนี่ย
ๆอืม
ก็เข้าใจว่าไม่รู้
คือจริงจริงๆอ่ะ
จำไม่ได้ใช่ไหมคะใช่
มันก็มีแบบมันจะมีโป๊ะอยู่ตลอดแหละแต่ว่าด้วยความที่เขาอ่ะ
อา
อย่างเดียวเลยที่เมย์คิดว่าไม่มีเขาว่าชอบพูดกับเมย์ว่า ไม่ต้องทำอะไรพวกนี้หรอกนะเวลาเห็นใครทำอะไรเขา
อืม
ไม่ต้องทำแล้วนะยังไงเราก็แต่งงานกัน
อืม
เราก็เลยคิดว่าเออมันไม่มีอะไรหรอกแต่ว่าทุก anniversary ทุกปีอ่ะ เขาอ่ะจะเป็นคนเลือกร้านอาหารแล้วเราเดินตามอย่างเดียว คือทุกปีจะมีเซอร์ไพรส์ในการกินข้าวกันสองคนเซอร์ไพรส์เล็กๆให้ของขวัญกันสองคนคือก็คิดว่ามันคือเซอร์ไพรส์
ค่ะ
anniversary กันสองคนแต่พอแบบเข้าไปที่แบบนายเลิศแล้วเราก็งงว่า ทำไมต้องมากินในนี้เราก็พยายามมองรถทีละคันแล้วมันไม่มีอะไรคุ้นๆแล้วก็จังหวะที่มองเข้าไปในห้องอาหารนะคะ
อะฮะ
เพื่อนมันไปหลบอยู่ตรงสนามแล้วมันก็มืดเราก็ไม่เห็นแล้วก็หันกลับมาอีกทีก็คือตกใจว่า
อืม อะฮะ
แบบเพื่อนเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยก็ ช็อกแล้วทุกคนก็เอากล้องถ่ายเราอยู่แล้วก็แล้วเราต้องทำหน้ายังไงเขาก็ร้องเพลงใหญ่เลยเราก็แบบฉันต้องทำหน้ายังไงก็เลย
คือ
อืม
ยกมือไหว้ทุกคนไปเรื่อยๆคือช็อกมากเหมือนกัน
อืมโมเมนต์ที่เขาคุกเข่า
คือต้องบอกว่าที่ จริงๆวันถ้าตื่นเต้นอะผมว่าตื่นเต้นวันนั้นสุดแล้วอะ
เออ
คนเนี้ยตื่นเต้น
วันนี่ตอนนี้ก็ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้นจะแต่งงานก็คือแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นตื่นเต้นมากวันนั้นร้องเพลงด้วยไม่รู้เห็นหรือเปล่า
อืม
อา
ร้องเพลงแล้วคือแบบโอ้โฮไม่มีเวลาซ้อมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเพลงแบบเสียงสั่นดึกๆๆๆๆก้าวขาไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยครับตื่นเต้นที่สุดแล้วเอาจริงๆนะ
อืม อืม พูดอะไรบ้างคะตอนที่คุกเข่าลงมา
ไม่พูดอะไรเลยเพราะว่าพูดว่าแต่งงานกันไหมแค่นั้นเอง
เออพี่เมย์
พี่เมย์จำได้ไหม
แต่งงานกันนะ
แต่งงานกันนะเหรออ๋อเหรอ
อาพี่เมย์ตอบว่าอะไรคะ
ไม่ได้ตอบเมย์อะช็อกคือเมย์ช็อกหนึ่งคือช็อกแต่ว่าเพื่อนเมย์ก็ถามทำไมเมย์นิ่งจัง
อืม
รู้เหรอหรืออะไรเปล่าทุกคนเอากล้องถ่ายอยู่แล้วนี่ก็ร้องเพลงใหญ่เลย
เออ
อืม
ว่าไม่ต้องทำหน้ายังไงเมย์ก็ยกมือไหว้ทุกคนไปเพราะว่ามันร้อนเนี่ยค่ะมันอบเหมือนฝนจะกำลังจะตกแต่ไม่ตกอั้นๆอยู่ก็ยกมือไหว้แล้วก็เดินไปเรื่อยๆจนอ่ะรู้แล้วใช่แล้วแล้วเขาก็ลงไปก็
อืม
มันช็อกอะมันทำอะไรไม่ถูกก็นึกอะไรไม่ออกรู้ว่าเออแม่สอนมาใครให้ของเราต้องยกมือไหว้เราก็ยกมือไหว้เขา
เออ เออ
แล้วพอลงไปนั่งทำยังไงดีก็สงสารเลยลงไปกอดเขาอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่พอเห็นเขาทำในสิ่งที่แบบเขาเคยบอกว่าเอออาจจะไม่ทำหรืออะไรอย่างเงี้ย รู้สึกไงบ้าง
ดีใจ ชอบ
<laughs>
เออ
ได้บอกจริงๆได้บอกเขาไปแล้วไหมคะความประทับใจใด
ก็ดีใจค่ะก็แบบเขาไม่คิดว่าเขาจะทำ
อันนี้แหวนอันนี้คือที่เขา
ใช่
ๆวันนั้นใช่ไหมคะ
โอ้ยแสบตามาก
แต่
ใหญ่มาก
เดี๋ยวมีอีกวงนึงใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวมีอีกวง
โอ้ยพอแล้ววงนี้คนเดียวพอแล้วไม่เป็นไร
อันนี้ กี่กะรัตครับ
เขายังไม่รู้เขาไม่เคยถาม
อ่ะถามเลยละกันค่ะ
ไม่ต้องบอกกันเนี่ยดูเท่านี้แหละครับ
โอ้
ความรู้สึกค่ะพี่เมย์จากที่แบบว่าขออนุญาตลงจากคานก็ว่าจะไม่รักจนมันจะเดินทางมาถึงในเดือนธันวาคมนี้แล้วมันปลื้มปิ่มใจ
ก็ดีใจที่เราก็อยากรักกันเหมือนวันแรก วันแรกที่เขาเป็นเพื่อนเขาก็คือเพื่อนที่น่ารักมาก วันที่เขาเป็นแฟนเขาเป็นแฟนที่น่ารักมาก ก็หลังจากนี้ก็หวังว่าเขาจะน่ารักมากใน อีกบทบาทหนึ่ง ค่ะก็คิดว่าจะใช้แฮชแท็กนี้ทั้งงานแต่งแล้วก็ตลอดไปสำหรับเราก็ว่าจะไม่รัก
พี่บิ๊กนะครับ
พี่บิ๊กอะค่ะ
ก็จริงๆก็ 4 ปีแล้วเนาะแต่รู้จักกันทั้งหมด 7 ปีก็ ดีรักกันมาตลอดนะครับแล้วจนทุกวันนี้ก็เดือนหน้าก็แต่งงานแล้ว ผมว่าแบบ ก็เป็นอะไรที่แบบเออ perfect นะสมบูรณ์สมบูรณ์แล้วก็พอวันที่มันใกล้ขึ้นมาในการแบบจัดวางแบบ ทำงานไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่ภูฏานมาอย่างเงี้ยเป็นอะไรที่แบบทำให้รู้ว่าเออ มันคงได้ใช้ชีวิตกันจริง ๆ เป็นแบบนี้อยู่ด้วยกันแบบนี้ทุกวันอะไรเงี้ยก็ทำให้รู้สึกมั่นใจขึ้นเรื่อยๆก็ดีใจครับ
หอมเลยหอมไม่ใช่ยัง ยังยัง ยัง โอเค
ค่ะ
คือเมื่อกี้เหมือนงานแต่งเลย